จากน้องหมาที่เริ่มกัดทุกคนในบ้านนะครับ ดีที่เจ้าของเขาไหวตัวทันครับ เริ่มปรับพฤติกรรมการยอมรับการสอนชี้นำนะครับ ก็กลับมาเป็นเด็กดีจนได้ครับ การปรับพฤติกรรมนะครับ การทำให้เจ้าของนะครับรู้จังหวะในการควบคุมน้องทุกวินาทีนะครับแล้วก็การที่เจ้าของทำการบ้านนะครับ ให้น้องหมาเห็นภาพนะครับ ว่าเจ้าของแข็งแรงเนี่ยจะช่วยทำให้น้องหมาเข้าใจบริบทของตัวเองมากขึ้นครับ การสอนและชี้นำน้องหมานะครับเป็นเรื่องที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ สุนัขก็เหมือนเด็กแหละครับ ถ้าไม่บอกเกิดกฎกติกาอะไรเลย ก็จะเริ่มเลี้ยงกันยากครับ บางตัวก็ดี บางตัวก็ไม่ดีครับ เพื่อให้เลี้ยงง่ายที่สุดนะครับ เราควรสร้างกฎกติกากับเขาครับ ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำทำได้ไม่ได้นะครับ การฝึกสอนง่าย ๆนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ น้องหมากับเจ้าของนะครับ จะสามารถทำเองได้ง่ายครับ อันที่ผมมาเช็คนะครับ ว่าน้องหมามีการตอบสนองยังไงก็เป็นส่วนหนึ่งครับ จะได้รู้ว่าน้องหมาเนี่ยพัฒนาไปถึงระดับไหนกับเจ้าของนะครับ การที่เจ้าของแอบชี้นำได้ทุกจังหวะของชีวิตเขาครับจะทำให้การพอที่ใส่น้องหมาเริ่มดีขึ้นนะครับ เราก็มาสอนเรื่องต่อไปครับ คือการใช้ชีวิตกับเราครับ เวลาที่น้องหมาเปิดใจให้เราแล้วมีสติและสมาธิแล้ว การใช้ชีวิตแบบนี้แหละครับ เราจะสามารถ control และชี้นำเขาได้ บอกเขาว่าเราต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไรครับ
ให้เขาลองทำแบบผมได้แล้ว หาที่ให้มันอยู่อ่ะ
ลองดูฟัง
ไหม นั่งลง เก่งม็อบ เก่งมาก คอย ได้นี่นะ เก่งลูก ไหม
มันเห็นหมาคนอื่นใช่ไหม
พี่ เก่งมาก เงียบ เก่งลูก เก่งมากโทโร่ โทโร่เก่ง แต่แววตามันไม่ร้อยว่ะ แววตามันเปลี่ยนแบบปุ๊บแป๊บปุ๊บแป๊บ
มันดี มันก็ยังดีนะ ผมหายไปแบบนานมาก
เก่งมากโทโร่คอย
ๆ มันคือรู้ว่าตอนจบอะได้
ด็อกกี้โปรพาสเหมาะสำหรับสุนัขอายุ 1 ปีขึ้นไป โปรตีน 24 รสแกะบาร์บีคิวท้าให้ลองครับ